ร้อนเนี่ยมันบ่แม่นบ่ร้อน <laughs> ไฟเลยครับ
อ้าว
โอเค
ได้แล้วค่ะ ตาจ๋า
พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ตั้งนะโมพร้อมๆกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ ตติยัมปี อิทธิลาโภ ชยชโยโหตุ โยโกรโยโกร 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 อ่ะค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆครับอ่าค่อยๆอ่าอ่าอ่าค่อยๆยกอ่ะ ค่อยๆยกอ่า
นู่นมันบินกลับมาคืนแล้วน่ะ
ทางขวา อ่าผูกผูกมัด
เอ
อ่า
อเขามารับรู้ท่านนั่น
มเหสวราศีบรมปรเมศวร สุระสัพพวรสฤษดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถ์ วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ ทิพยเทวราชและอมรนิวาส รักษาสัปดาห์พิธีเลิกในโลกนี้ ในกาลบัดนี้ ข้าพเจ้า จะกระทำพิธีกรรม บูชายาควิธี ตามคติประเพณีบรร วิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพพิหาร สัพพะอำนวยธรรมสุจริต มหิทธิเทพทุกองค์ ทรงประสาทประสิทธิ ในพิธีเทหล่อรูปเหมือน องค์พระศรีวลีมหาเถระเจ้า โดยอิสรานุภาพ ชัยยะชัยยะ ขอพระบรมอิสระมเหสวนสุรี ศรีบรม มหิสวราธิปไตยไกรราชชัยยะ พรเทพผู้เรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันตจักรวาลภูมิภาคไกลวัน สัพพะเกาะระเมาะฝั่งลุกรัตดาวารีสิงขรชนกลากาศดำเนินหนหาวสถานทิพยพิมานมาศ และอมรทิพยเทวสำนัก ขอ